ทุกคนเราอยู่ที่สวนของ
ทางนู้นจะไล่หล่อนะ
มะยงชิดค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาหอกฟอยจะได้
จะประมาณนี้
ไม่มีแมลงมาตอมนะคะ
อืมค่ะ เออลูกเบ้อเร่อเลย
อ่าใช่ครับอ่ะขายขายไปลูกขายไป ถ่ายได้เลยครับตามสบายเลย
ทุกคนคะ
มะยงชิด
อันนี้คือต้นของมะยงชิดนะคะ ก็เรียกว่าต้นมะยงชิด แต่ปกติเนี่ย
เดินเล่นเดินถ่ายรูปได้เลยครับตามสบาย
อันนี้คือต้นมะยงชิดนะคะนี่ค่ะมะยงชิด แต่ถ้าทุกคนอยากกิน
ตรงกลางนี่เป็นคันนาเหรอพี่เป็น
ก็มาที่
เอ่อเมื่อก่อนมันเป็น
คันน้ำ
เอ่อจังหวัด
แล้วก็ยกร่องขึ้นมา
อ๋อยกล่องเอา
แม่รู้จังหวัดอะไรนะ
นี่นกนกนกโอ้ดูสิเคิร์ด
ขึ้นมาแล้วมาทดน้ำอ๋อก็เลยไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้แรง
โอ้โห ทุกคนคะ
เคิร์ดดูข้างบนสิ
เดี๋ยวก็จะปล่อยไว้อย่างเงี้ยให้มันอุดมสมบูรณ์ของมันเองแล้วมันก็ธรรมชาติ
มีนกด้วย แม่อยู่จังหวัดอะไรนะ เราจังหวัดอะไร
นครนายกค่ะ
เราอยู่นครนายกนะคะ แล้วถ้าทุกคนอยากมานครนายกก็มาที่นี่ค่ะ
แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องโรคอะไรอย่างเงี้ยนะ
สวนมะยงชิด
ฟางทน
เด็ด
มีบ้าง
มากๆ กินเปลือกได้ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ บอกให้เลยว่าอร่อยมากๆ
เดิน
ทุกคนคะ
ไปหามอส
นั่นต้นที่
ครับผม
แพนด้ากินค่ะ สวยมาก สวยกว่าที่คิดค่ะ
แล้วอันนี้เดินไปหยิบกินนะ
โอ้เดินเล่น
น้องคีนค่ะ น้องคีนมาด้วย ที่เป็นน้องชายของ ของหนู
นี่แมงปอแมงปอ
แมงปอคือ ทุกคนค่ะมะยงชิดเต็มเลยค่ะแต่ถ้าทุกคนรู้ว่า
ถ้าเป็นหน้าฝนนะมันก็จะชื้นนี่ค่อนข้างก็
ต้นมันก็ออกลูกเยอะเนาะ
มะยงชิดเนี่ย มะยงชิดเป็นสิ่งที่
นี่นะถ้า
เอ้ย
กินได้
นี่ถ้าถ้า พี่ป๊อกไปซื้อปลูกไว้ในบ้านก็ดีนะ
เอ
ฮะ
คือเขามีขายต้นอยู่แล้วต้นอ่อนต้นอะไรก็ซื้อ
กินมะยงชิด อีก
เออไม่มีใครอยู่แล้วปลูก
ไปปัก
มะยงชิดไม่ใช่มะยงชิด
มาขึ้นมา
ไม่ได้อยู่กันเองไม่เป็นไรละ ไม่เอาจุงเชคเคสไม่ไม่มีใครจูง
จูงได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวล้มฉันดูเอง
โอ้ยทิ้งมะขาม
เอาเห็นป่ะ ไม่ได้ไม่ได้
กี่ปีมีผล
ทุกคนคะ
ปีเดียว
อืมอืม
แต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
โอ้ยแม่นั่นอะไรอ่ะ
เห็นเขาบอก ไม่ค่อยร้อนมากนะ
หมากหมากหมาก
ทุกคนคะนั่นอะไรไม่รู้ค่ะ
เขาเรียกว่าหมาก ต้นหมาก
เราเดินเดินไปดูต่อ
ต้น เมก
หมาก
อ้อหมาก
เลี้ยวหมากอ่ะ
ไม่รู้มันคืออะไรค่ะแต่มัน
เนี่ยอยู่กับพื้นอ่ะหล่นมาแล้วเนี่ย
ทุกคนคะนี่ค่ะ
ลูกหมาก
หมาก แต่เราไม่รู้มันคืออะไรค่ะ อี มันเป็นสิ่งที่
เฮ้ยมันหล่นลงมาเองเหรอ
ไม่หนูจะหนูให้มันหล่นเอง ทุกคนคะ ถ้าทุกคนสังเกตว่า ถ้าไม่มีน้ำฝนก็ ถือเองค่ะ
ฮะนี่กินจนเบื่อเลยอะ ฮะเจ้าของเจ้าของเนี่ยเขาคงเบื่อไม่ยงชิดเขาละ
ในนี้ไม่มีอะไรมั้ง
แต่ว่า
กินส่วนใหญ่ไม่ยงชิด
ส่วนมากนะมันไม่มีฮะ
ส่วนมากมายงชิดไม่ค่อยมีมีแต่มะปราง
จริงๆนะคะทุกคน
นี่มะยงชิดนี่
เราเนี่ย อิ่มเพราะว่ามะยงชิดจริงๆมัน
พาเที่ยว
อืดค่ะ อะไรอ่ะ อยากกินมะยงชิดอีกอ่ะ อยากกินมะปรางอีกอ่ะแม่
น้องพี่เขาไปเก็บ
ก็มะปรางเปรี้ยวนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะรู้เลย
ป้าเฟียง
แล้วมันกินได้เขียวๆมันกินเขียวๆนี่เลยเหรอคะ
เขียว ต้องกินเขียวๆครับเหมือนมะม่วงดิบอ่ะ
อืมมันก็จะ
อ๋อ
มะ
เขียว
ขอบคุณค่ะ
ปรางดิบ
อ่ากัดทั้งอีกฝั่ง
เปรี้ยวไม่รู้ไหม
เป็นไง
นึงครับจะกัดทั้งขั้วเนาะ
ลองดูสิ
อ๋อ
นะ
มันกินได้
ลองดู
เฮ้ยสองหน้าเขาเลย
กินได้ลองดูลองดู
เฮ้ย
มัน
กินได้กินได้ครับไม่กิน
กินได้เหรอคะ
กินได้ครับ
เหมือนมะม่วงไหมแข็งแข็งเหมือนมะม่วงไหม
อืม
กัด
เปรี้ยว
รู้แล้วเปรี้ยวแต่มันแข็งกรอบเหมือนมะม่วงไหม
อร่อยมากค่ะ เลี้ยงเป็นสีเหลืองเลยอ่ะ อร่อยดีค่ะทุกคน
ดูต้นไผ่อะดิ
ส่วนนี้ต้นประมาณสิบปี
อ่า
ถ้ากินมะยงชิดอีกได้ไหมคะ
สิบปีได้
เดี๋ยวเราไปซื้อลูก
ได้
ที่เขาขาย
แต่ถ้าแต่ถ้าซื้อเรากินเปลือกได้ไหม
หืม น้ำหน่อยก็ดี อืม
ที่นี่มีน้ำ
อร่อยมาก
นครนายกก็น้ำไม่ค่อย
ทุกคนค่ะมาที่นี่ค่ะเอ่อจังหวัดนครนายก
ไม่ท่วมครับ
อร่อยมาก
อ๋อไม่ท่วมนะ เขื่อนมีแตกไหมพี่
เปรี้ยวอ่ะ
รอบรอบที่แล้วมีแตกอ่ะ
เปรี้ยว มาก ทุกคนค่ะ เรากำลังจะเข้าไป ในสวนนะคะ
ช่วงหน้าหนาวนี่หนาวประมาณเท่าไหร่อะพี่ที่เนี่ย
โอ้โห
เออฮะ
แต่เราไม่รู้นะคะว่าตรงนี้อันแต่อันตรงที่นี่มันปลอดภัยหรืออันตรายเพราะว่าบางทีที่นี่มันก็มีงูได้ค่ะเพราะว่าสวนเนี่ยมีงูตลอดค่ะ ถ้าทุกคนอยากให้กินมะยงชิดสดๆอีกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถึง
จะแพ้แน่นอน เราจะแพ้ดอกหญ้าไหม
หนึ่งพันห้าแสน ไลค์นะคะ
เขาเขาลืมด้วย
<gasps> มีด
ไว้ ไว้
ทุกคนค่ะเมื่อกี้ป๊าป๊าหยิบมีดค่ะ
โอเค
ทุกคนค่ะมันเริ่มคันแล้วค่ะเพราะว่าไอ้นี่มันจะคันนิดนึงแต่หนูคิดว่ามันจะโอเค
อย่างนี้แหละก็เที่ยวสวน
มั้งคะ อุ้ยยังมีอีกอ่ะกินอีกได้ไหมอ่ะ
เที่ยวสวนก็ต้องเดินใจเย็น
มีผึ้งด้วยอ่ะ ทุกคนค่ะมีผึ้งต้องระวังค่ะ
นี่ก็จะเป็น มะปรางหวานนพรัตน์เนาะ
ๆอ๋อ
แล้วก็นี่ก็มะปรางหวานอีกพันหนึ่งนี่
อืมหลายพันนะ
เอาวันนี้งามงอนดีกว่า
อันนี้นพรัตน์เหรอฮะ
อันนี้ทางนู้นนพรัตน์นะฮะงามงอนจะเรียว
อ๋อ
อันนี้มันกินได้เหรอคะ
อ๋ออ๋อลูกอะ
ๆกินได้ฮะ
นางงอนเอ้ย
งามงอนงาม
สวยมากค่ะทุกคนมีสีส้มกับสีเขียวนิดนึงนะคะ
งามงอน ลูกมันจะบิเออมันทรงมันเหมือนมันบิดเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะ
มาเรากลับไปหาแม่ดีกว่าค่ะ
เนี่ย
แม่ดูสิมะปราง สีดูสิ
โอ้
ฮะ
นี่พันงามงอนคือลูกเขาจะแบบเอกลักษณ์เขาเขาจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆลูกเต้าบิดบิดหน่อย
งามมากๆจริงๆอะค่ะ
ดูดิ มันพันอีกทีเนี่ยดูลูกเขาดิเขาจะมีงามงอนอันนี้อันนี้นพรัตน์
อืม อืม อ๋อลูกลูกมันจะแหลมแหลมมานะ
ลูกนี้เขาบอกนพรัตน์
งอนงอนเออ
งามงอนเนี่ยมาดูลูกเนี่ยมันจะบิดบิดมันไม่กลมดิก
ลูกมันจะงอน
อ่ามันไม่บิดเหมือนมันมันไม่อ้วน
นี่หาลูกเหลืองๆเด็ดทานได้เลยนะครับตามต้นไม้
อืมอืม อ่าเนี่ยแม่มันช้ำกินไม่ได้
นี่
ให้ให้ลองทานได้
ทรงมันอะทรงมันจะเป็นอีกเอกลักษณ์เขานี่มะปรางอันนี้มะปราง
อร่อยไหม
มะปรางหวานครับมะปรางหวานจะมีนพรัตน์งามงอนท่าอิฐนะฮะ
ฮะ
ต้นตรงนู้นที่ลูกกลมๆคือท่าอิฐ
นี่มันยังเขียวอยู่นะ
ถ้าถ้าเลือกสุกๆแบบนี้ก็ได้เหลืองๆที่เรา
โหนี่ถ้าแบบแล้วก็อย่างนี้อะไรอร่อยสุดฮะ
แล้วแต่ชอบเลยครับ
อืม
แต่รสชาติมันเหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนแม่
หวาน
อันนี้มันอร่อย
อ่ะเอาไหมลองพี่บอกลองทานจะได้รู้
อันนี้เหลืองๆ
มันต้องเหลืองๆหน่อยทีม
นี่เหลือง
เนี่ยอันนี้ได้เลย
อืม
อร่อยมาก
หวานแบบ
อืมก็หวานมะ
ถ้ามันติด
แต่หวานอ่อน
มาเอาหวานอ่อนจะทานได้เยอะๆ
งามงอนหวานอ่อน อืมมันหวานอ่อน
ถ้าหวานมาแสบ
กินได้ค่ะ
ใช่มันไม่หวานแสบคอ
คอก็จะทานได้น้อย
มันหวานหวานอ่อน แต่เนื้อฉ่ำ
เหลืองๆนี่ทานได้เลย
เอา เอาโออยากลอง
นี่
ลองทานดูเลย
อ๋อกลัว
เด็ดทานได้เลย
นี่งามงอน
อันเนี้ยเหรอ
อืม
อืม
ใช่แต่มันไม่หวานแสบคอ แล้วนี่ข้างบนก็ก็ไปห้อยเอาไปคุมไม่ถึงอ่ะ
อืม
พี่ให้เดินตาม
อืม หวาน
ไหวเปล่า
อืม ไป อืม
ไหวเปล่า
อย่าไปกินไอ้เปลือก
ได้กินได้ครับไม่เป็นไร
อืม
ไม่ได้ฉีดยาอยู่แล้วพวกนี้
อืม นี่หวานเอาไปเดินตามพี่ไป
ก็จะประมาณนี้สุดสองก็จะอยู่แค่นี้ โอเคก็ประมาณนี้โซนนี้ก็จะอยู่แค่นี้ ตอนนี้ก็เป็นมะยงชิดละ
อืมมะปรางมันจะหวานอย่างเดียวเลยเนาะ
ครับมะปรางเปรี้ยวก็เปรี้ยวหวานก็หวานมะยงชิดจะอยู่ตรงกลางเปรี้ยวอมหวาน
อืม ใช่ไม่ใช่มะยงชิดจะดีกว่า
อ่าจะทานได้เรื่อยๆนะมะยงชิด
มันเป็นการผสมมันหรือเป็นพันธุ์ของมันมา
เป็นพันธุ์ของมันนะครับ
อร่อยมากค่ะ
อืม
ก็ตรงนี้ก็จะสุดซอยแล้วตรงนี้ก็
อ๋อ
เปิดคอนเสิร์ตไว้ไล่พวกกระรอก
อ๋อ
ก็เปิดเพลงเอา ห่อไม่ทัน
อืม อ๋อมันมีคนมันก็ไม่ไม่มา
แล้วข้างบนสูงๆนี่ห่อก็ห่อไม่ได้เนอะ
อะไรนะฮะ
ข้างบนสูงๆเนี่ยมันห่อไม่ได้
ก็ ห่อไม่ใช่ห่อห่อไม่ทันแล้วฮะ
หรออ๋อห่อไม่ทันเนี่ย
ห่อไม่ทันแล้วเวลามันมา
ก็เลยใช้แบบเปิดเพลงเอา
นี่อะไรนี่มะยงชิดหรือปำปาง ไม่รู้
เปิดเพลงไล่กระรอกฮะนกกระรอกอย่างเงี้ยพวกนี้
อร่อยมาก
ก็จะมี
โอ้มันออกเต็มเลยเนาะ
เรากินสดๆนะคะ
อืม
ดีนะว่าวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาจะมี
อร่อย มาก
อืม
เจ้ามา
พรุ่งนี้วันจันทร์เหรอ
คนมาเหมา
มากินอีกอ่ะ
อืม <laughs> ลูกลูก
เดี๋ยวไปดูโซนตรงนี้ก็ได้ครับไปเจอป้ายออก
อ่ะไปต่อ
ไปต่อ ไป
อ่ะตามพี่เข้าไปลูก
เฮ้ยป๊าป๊า
อะไรลูก
ต้นไม้นี้ไงที่ที่จับแล้วมันโหดอ่ะ
เออใช่
แล้วมันมีหนามหรอก
ไอ้มันมีหนามมันมีหนามลูกพี่ก็
มายาล่า
มันไม่
เออใช่จริงด้วยมันโหด จับปุ๊บมันโหดเลย